ฮัลโหลครับ โอเคร้านตรงข้ามเลยครับ ร้านตรงข้ามที่มีธงร้านร้านเยอะๆเห็นไหมครับ ธงหน้าร้านครับ ได้เลยครับที่มารับยางนะได้ครับสวัสดีครับ มาลุงเนาะ ก็สวัสดีนะครับนี้อย่าพาไปดูงานกันนิดหน่อย ป้ายแดงทั้งคู่เลย นะมาด้าสามป้ายแดงเดี๋ยวใส่ล้อแท้ยางใหม่พร้อมโหลดคันนั้นก็แจ๊สป้ายแดงนะครับล้อไปสปอร์ตแท้ ยาง อาร์ วัน อาร์ โช้ค Hdrive ราคาพิเศษเลยจ้ะ เอ่อเกณฑ์มาเอายาง เอ ดี ศูนย์แปดละ ดูใน ไลน์ แอด นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูกันแจ๊สนะครับป้ายแดงหอมๆ ใส่ ของใหม่ใช้ของดีเลย อยู่ตรงข้าม เนี่ยฮะล้อเดิมล้อกระทะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นใหม่ใส่ ของแท้ไปเลย มีแจ๊สเอาติปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง โมตุน กองบอสแล้วก็ลูกค้าประจำสลับยางฟรีนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ